มันเอารูปถ่ายมันเอาพระองค์นี้มาตั้งตรงนี้
ทำตรงนี้ลงทำเยอะทำเยอะ
เขียนแล้วไม่บอกอ่ะ
คือภาพที่ถ่ายพระยืน
เรียกแม่ตกลง
อันนี้เป็นพระองค์นั่งเนี่ยครับ
มันเอารูปถ่ายมันเอาพระองค์นี้มาตั้งตรงนี้
ทำตรงนี้ลงทำเยอะทำเยอะ
เขียนแล้วไม่บอกอ่ะ
คือภาพที่ถ่ายพระยืน
เรียกแม่ตกลง
เอาว่าอันนี้เป็นพระองค์นั่งเนี่ยครับ
อะไรวะ
มาในนี้เราช่างไอ้ต้องลงเปล่าไม่ลงต้องลงเปล่า ไอ้พวกไอ้ตัวซับพวกมันรู้ไหม แต่ตรองมันนะ ตรองมันรับรู้
อ๋อครับ
ว่ามันตรวจรับ
ที่บัตร
เก้าคน
แต่ว่ายังไม่ได้รับ
คงไม่มี ขึ้นมาทำลาย
ผมเจอกรอบอนามัย เอาของไปแล้วเอาเครื่องไปเลย
เนี่ยตัวนี้
เพราะในห้องนี้ก็น่าจะ
แต่ตัวนี้ก็ทางเราก็รู้ได้อย่างที่ติดไปติดไปได้ ของเราเตรียมมา
อาจารย์ยังให้ จริงที่มันเคยเข้า หรือว่าขึ้นไปสำรวจว่า มันใช่หรือเปล่าที่ต้องการ